สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เจอสุดยอดเซียน 1926 แรงเกินต้าน
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับนะช่างยันก็จับคู่ นะฮะ มาเจอกับคุณชอบ 5 นาทีนะครับ ให้ชื่อว่า เจอสุดยอดเซียน 1926 แรงเกินต้านนะครับ ก็วันนี้ช่างยันก็มากับม้ายงขวานะฮะเปิด มาก็เจอกันเลยนะครับโอ้โหคู่ต่อสู้เล่นเป็นรูปอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แต่นี้ก็เอาเรือมากดโคน เอาขึ้นขุนมาผูก ขึ้นขุนมาผูกก็เสริมคนเข้าไป เขา มากลางปีกออกมาเอาเม็ดมาเอาล้อเอาเรือไป ดันโคน ยัดขึ้นไป นะ โอ้โหแต้มโอ้โห โดนแทงเขาแล้วแทงโคนแทงเม็ดแทงเบี้ยแทงแบบนี้ก็กิน ยัดขึ้นไปเราจะหวังตีพองตีพองได้ไหมโอ้โห ขายโคนไปเลย อยากเล่นอยากเล่นกินกวบเข้าไปเอา เบียร์ขาดอีกแล้ว เอากินไหม โอ้โหนะฮะ หมากรุกก็ ฝากเพื่อนๆแบบนี้นะครับนะหมากรุกเราก็ต้องมีลูกเขาเรียกลูกเล่นลูกเสี่ยงลูกอะไรแบบนี้บ้างนะครับอย่าไปยึดติดมากมายนะครับ แต้มก็คือนะมีผิดพลาดมีแพ้มีชนะก็ได้นะครับ แต้มนี้ก็เอาเม็ดยัดเข้าไปมันเป็นไอเดียเป็นในการเขาเรียกอะไรนะ การสร้างสรรค์ เกมบุกของเราอย่าไปกลัวแพ้แต้มนี้แล้วก็ยัดเบี้ยกันไปอีก เอาแทงสูงเข้ามา แทงสูงก็เอามาแบบนี้จะกินดีหรือจะยัดขึ้นไป ดูแล้วยัดขึ้นไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็เปรียบเทียบหมากนะครับ หมากเราไปลองโคนเขาหนึ่งตัวโอ้โหโคนเต็มๆเลยเอา ยัดขึ้นไปอีกโอ้จะเอาเม็ดขึ้นอ่ะเราจะเอาเม็ดขึ้น เบี้ยเราไม่ขาดโอ้โหก็ใช้โคนขึ้นมากินง่ายก็เข้าไปก็มาก็แทงต่อเข้าไปก็กินก็เอามากิน กบเข้าไป กินเข้าไปก่อนแล้วมาแต่มันต้องมาแล้วครับกินกบเข้าไป โคนโอ้นะหมากรุกไม่ต้องกลัวนะครับ เขาต่อมาอีก ต่อมาเอามา เข้าไปเสริม มาเสริมเข้าไว้ ยิงต่อยิงเสริมเข้าไป แม่ เบี้ยเราก็ขาดเอาเขาก็มากินแล้วก็มากินก็เข้าไปด้วย เขาตีลุก ตีลุกลงมาก่อน แต่นี้ก็ปิดก็ดีเหมือนกันนะ แต่ปิดก็เขาก็เขาเรียกอะไรอ่ะ แต้มนี้นะ ไม่มีจังหวะนะจังหวะไม่ดีนะเขาหนีขุนซะแล้ว หนีขุน เราก็ต้องปรับโคน ก็ปรับโคนดีไหม โอ้ ขยับเรือมากดตรงกลางนะ ขยับเรือมากดตรงกลางไว้ก่อน เราตีลุก แต้มนี้แน่ มากดมาจับมาเรามาจับมาเรา มาจับมาเรา ขยับนะขยับโคน โอ้โหหมากรุก ต้องรีบเดินนะครับหมากรุกเกมไวก็ต้องรีบเดินกันหน่อยนะ คู่ต่อสู้ใช้เรือ มาจับกินเบี้ยไม่สนนะฮะดันโคนขึ้นไปเขาคงไม่กล้ากินนะ ถ้ากินก็ฮานาก้าเลยนะครับกินนะ เราใช้โคนกินแล้วก็เอาเรือกินนะไอ้ลูกกินโอ้โห พองเข้าไปโอ้โหก็ยัดโคนเข้ามาแบบนี้ ลำบากที่เราเนี่ย ลำบากที่เราเอาเรือกินโอ้โห แต่นี้เขาจะหงายอีกแล้วเขาจะดันโคนเข้ามา โอ้เรา ยังไงดี เอาเรือขึ้นไปกันไว้ก่อนดีกว่านะ เรือแต้มนี้ ขยับขุนไม่ได้เอาเรือขึ้นไป กันไม่โคนลงมาดีกว่านะ แล้วก็ลุกเขาใช้เรือลุกแล้วก็ใช้เรือกิน ว่าแล้วจังหวะนี้ก็เอาเรือออกมาแต้มนี้ดีกว่านะ ทีแรกว่าจะขึ้นไปกันก่อน แต่ไงก็ต้องกันนะ แบบนี้คู่ต่อสู้ ยังไงจะกินไหม เขายังกินไม่ได้นะเบี้ยตัวนี้เบี้ยตัวนี้เบี้ยอาบยาพิษนะโอ้โหใช้เรือมากดแบบนี้ เราก็จะลำบากหนักเนี่ยนะ จะเอาเรือมา จับกินเบี้ยจับกินเบี้ยไม่ได้จับกินเบี้ยไม่ได้ โอ้โห แต่ตรงนี้นะเราเป็นรองเป็นโคนเป็นตัวตัวนะ เราก็ ต้อง ยอมรับเข้าไป แต้มนี้เอาเรือมาไว้ก่อนนะ ลองดูแต้มบุกแต้มบดแต้มบี้แต้มขยี้ของเขาไว้ก่อนนะฮะเอาก็ต่อเรือออกต่อเรือออกก็เอาเรือก็มาผูกเรือ เอาเรือมาผูกไว้ก่อนนะ โคนก็ยังกินไม่ได้นะม้าเรายืนสวยนะ โอ้โหแต่ว่านะ ตำแหน่งตั้งแต่ที่แรกนะครับเอาโคนไปยัดแลกกับเขานี่สิ โอ้โห จังหวะนี้เขาสวยมากเขาแทงเบี้ยเข้ามาก็เอา เรือ กลับหรือเรือกินเดียเรือกลับมา โอ้โห กลับมาเอ้าโดนหงายอีกแล้วหงายกดไว้ กดไว้ เอา โอ้หมากมันจะติดติดขัดขัดกันไม่หมดนะครับเพื่อนๆนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะอย่าไป ซีเรียสอย่าไปเครียดกันมากนะครับดูว่า บางครั้งเราก็นะ ยำเขาเยอะนะวันนี้ก็โดนเขายำบ้างอะไรบ้างก็ ไม่ต้องกลัวนะฮะ แต่นี้เขาขยับขุนขยับขุนเพื่ออะไร ออกเบี้ยด้านซ้ายมือเข้าไป กินไม่กิน เอาต่อเรือแบบนี้ต่อเรือกินกินลุกโอ้ แม่บังคับต่อซะด้วยนะกินกวบเข้าไป กินลุกเข้ามากินลุกขึ้นมาเอาขุนขึ้นไปจับกินเบี้ยโอ้โห โดนตีลุก อะไรจะเยอะแยะขนาดนี้เอาดันขุนขึ้นไปเอา มากดอ๋อเสียสองเสียสองเสียสอง มากดแต้มนี้ โอ้เดินไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันนะเพื่อนๆนะบางทีก็ ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงขยับขุนมาเป็นทีก่อนนะเดินไม่รู้จะเดินอะไรเอา มาแบบนี้ หงายดีไหมหงายก็ไม่ได้เรือออกก็ไม่ได้โอ้โห แบบนี้โดนบดโดนบี้โดนขยี้ ไม่ไหวนะครับ เจอแบบนี้ก็แรงเกินต้านนะครับนะ เฮ้อช่างยัน ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็นะฮะเอาเกมที่เรานะ เละตุ้มเป๊ะนะมาให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมบ้างว่านะบางครั้งก็มีบ้างนะครับคนเราก็ต้องมีแพ้มีชนะ นะ เป็นเรื่องธรรมดานะครับยิ่งเจอกับสุดยอดเซียนนะ ก็ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย